ประเมินสถานการณ์ว่า ก็ต้องเฝ้าระวังกันนะครับ แล้วก็มีการ ประสานงานกับกรมชลประทานนะครับกบอกันอยู่ตลอดเวลาคือการทำงานวันนี้ต้องประสานงานกันตลอดเพื่อที่จะได้รับทราบ สถานการณ์น้ำที่แท้จริงเรามั่นใจครับที่ทำไปแล้วห้าเขื่อนป้องกันได้ นะครับเพราะว่าระดับความสูง จากจากจากปีห้าสี่เนี่ยกับระดับเขื่อนที่ได้ก่อสร้างเอาไว้เนี่ยนะครับก็ดูกันอย่างรอบคอบแล้วนะครับเป็นระดับที่สูงกว่า น้ำเมื่อปีห้าสี่นะครับในขณะเดียวกันที่นี่ก็ยังมั่นใจนะสร้างยังไม่เสร็จก็ยังมั่นใจนะเพราะว่าเรามีเรามีเขื่อนเคลื่อนที่เร็วยาวกว่านะครับพื้นที่ที่เราจะป้องกันวางโดยรอบของสหรัตนนคร
คิดว่าระยะเวลามันจะทันเหรอครับ
ยืนยันได้ไหมคะว่าจะไม่เกิดน้ำท่วมซ้ำอะค่ะ
ผมมั่นใจผมมั่นใจนะครับ